ถ้าอยากจะใช้ปุ๋ยเคมีและปุ๋ยมีชีวิตให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะพูดถึงปุ๋ยเคมีเนี่ยเรามารู้จักปุ๋ยมีชีวิตก่อนค่ะ ปุ๋ยชนิดนี้เป็นปุ๋ยมีชีวิตที่มีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยนะคะไอ้เจ้าจุลชีพตัวเล็กๆนี่แหละค่ะมีความสามารถย่อยหินให้ผุได้เป็นภูเขาเลยนะคะ เรื่องนี้จินตนาการได้ไม่เกินจริงเลยค่ะ เอาแค่ในเรื่องใกล้ๆตัวของเรา ต้นไม้ทั้งป่าเจอจุลชีพสองร้อยลิตรแค่ถังเดียวเกลี้ยงกันได้ทั้งป่าเลยค่ะ
เดียว
ถามว่าไอ้แค่เจ้าจุลชีพอย่างเดียวเนี่ยมันรุนแรงได้ขนาดนั้นไหมรุนแรงมากเลยค่ะ เทียบเท่ากันกับอาวุธเคมี ถ้าจุลชีพไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลย จะไม่มีอาวุธชีวภาพขึ้นมาค่ะ แต่ก็ไม่ได้บ้องแท่งทันทีทันใดนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าแค่มีพัสดุใส่ฝุ่นสีขาวส่งไปที่บ้านเปิดอ่านกับครอบครัวเจ็ดวันต่อมาก็จะมีแผลผู้พองเกิดขึ้นกับคนทั้งบ้าน ในระยะเจ็ดวันนี้ถ้าเกิดว่าเดินไปหาใครเข้าหาใคร จะเข้าห้างไปทำงานหรือว่าสถานที่สาธารณะ หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ได้รับปฏิสัมพันธ์ก็จะเอาไปต่อกับคนที่บ้านอีกทีนึง เป็นแบบนี้เพียงแค่ระยะเวลาเพียงเดือนสองเดือนเราก็จะเปื่อยกันทั้งประเทศเลยค่ะ วิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าอาวุธชีวภาพรุนแรงหรือไม่ก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจของโลกเนี่ยหยุดชะงักกันเลยทีเดียวนะคะ และที่พูดมาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับปุ๋ยมีชีวิตด้วยล่ะ ที่พูดอยู่เนี่ยก็จะชวนให้เห็นคุณค่าของปุ๋ยมีชีวิตหรือว่าปุ๋ยชีวภาพนั่นเองค่ะ กว่าจะได้มาแต่ละชนิดเนี่ยมันผ่านการคิดค้นทดลองแล้วทดลองอีก ใช้เวลาหลาย ๆ ปีกว่าจะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาได้ ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยก็เทียบเท่ากันกับปุ๋ยเคมีดีๆนี่เองค่ะ แค่การทำงานของเขาจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ได้ปลูกปรับโบ๊ะบะเหมือนปุ๋ยเคมี แต่บอกได้เลยว่าผลในระยะยาวเนี่ยเชื้อที่เขาใช้เป็นอาวุธชีวภาพเนี่ยมันดีขนาดไหน ประสิทธิภาพของปุ๋ยชีวภาพหรือว่าปุ๋ยมีชีวิตเนี่ยเขาก็ดีขนาดนั้นเลยค่ะ จริงๆแล้วไอ้เจ้าปุ๋ยชีวภาพเนี่ยเขาก็จัดอยู่ในประเภทปุ๋ยอินทรีย์ที่กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาจำกัดความเอาไว้ แต่ปุ๋ยมีชีวิตหรือว่าปุ๋ยชีวภาพตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ เพราะคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้ทดลองใช้ก็เลยไม่รู้ประสิทธิภาพของเขานั่นเองค่ะบางคนเคยเห็นแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สังเกตดีๆ เชื้อตัวนี้มักจะเอามาแจกชาวบ้านค่ะ เขามีอบรมเกี่ยวกับเกษตร เพื่อนของปาคนหนึ่งทำงานเกี่ยวกับการสนับสนุนการปลูกอ้อย เขาก็เอาเชื้อจุลินทรีย์ซองหนึ่งนี่แหละค่ะมาให้มันเป็นเชื้อจุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหาร เอ็น พี เค ให้กับดิน ได้มาซองหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ต้องไปขยายเอาเองนะคะ แค่มีอินทรีย์วัตถุกากน้ำตาลอะไรที่คนทานได้ก็สามารถที่จะเอามาเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อพวกนี้ได้ค่ะด้วยจุดเด่นที่ว่าเขาเป็นจุลินทรีย์เพิ่มธาตุ เอ็น พี เค ให้กับดิน สามารถขยายปริมาณแล้วก็เก็บสะสมเชื้อไว้กับดินได้ ไม่เป็นอันตรายต่อเชื้อตัวดีตัวอื่นเขาถูกคัดเลือกมาจากแลบแล้วค่ะ เป็นกลุ่มที่ไม่ก่อโรคกับสิ่งมีชีวิต แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับดินได้ด้วย ปุ๋ยมีชีวิตตัวนี้ก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันกับปุ๋ยเคมีได้ พูดถึงปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาก็เป็นแร่ที่ได้มาจากธรรมชาติ ได้มาจากการกลั่นน้ำมัน ได้มาจากการควบรวมอากาศเพื่อให้ได้ไนโตรเจนออกมา ปุ๋ยเคมีพวกนี้นะคะเขาก็จะมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ครบครัน นี่ก็คือข้อดีของเขานะคะ ส่วนข้อด้อยนั่นคือความไม่เสถียรค่ะ พอเอาไปใช้ได้ไม่นานเขาก็กลับสู่สภาพเดิม ทีนี้นะคะ เวลาเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้นะคะ ปุ๋ยเคมีเนี่ยสามารถเอามาใช้ร่วมกันกับปุ๋ยมีชีวิตได้เอาจุดเด่นของแต่ละตัวเนี่ยมาเสริมกัน
ได้
ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีแล้วอยากจะให้เสถียรอยู่ในดินได้นานต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะดึงแร่ธาตุเอาไปใช้ได้ตลอด
ต้น
แค่ต้องมีปุ๋ยมีชีวิตในดินเท่านั้นเองค่ะ ปุ๋ยมีชีวิตหลายๆชนิดเขาจะกินอินทรีย์วัตถุเป็นอาหาร ถ้าไม่มีอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยเขาก็จะไม่มีชีวิตรอดนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากจะได้ประโยชน์เต็มที่ทั้งสองฝ่าย แค่ต้องใช้จุดแข็งของอีกฝ่ายไปแทนที่จุดด้อย ปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาจะได้ธาตุอาหารที่เข้มข้นได้เยอะ แต่ว่าก็ตกตะกอนง่าย ไม่เสถียรเราก็หาวิธีการรักษาปุ๋ยในดินให้ได้นานที่สุดโดยใช้ปุ๋ยมีชีวิต ถ้าปุ๋ยตกตะกอนแล้วปุ๋ยมีชีวิตพวกนี้ค่อยๆละลายปุ๋ยตกตะกอนพวกนี้ออกมาให้ต้นไม้ได้ใช้เรื่อยๆ ส่วนปุ๋ยมีชีวิตเองในตัวของเขาเนี่ยจะได้ธาตุอาหารน้อยมาก ถ้าอยากจะให้ต้นไม้ของเราสวยเร็วๆก็แค่เพิ่มปุ๋ยเคมีลงไปนิดหน่อย แต่สายอินทรีย์ส่วนมากเขาก็จะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปนะคะ แต่เขาจะใส่อินทรีย์วัตถุลงไปใส่แบบถมไปเลยค่ะ ถ้าเป็นส่วนใบแล้วก็ลำต้นมันก็จะได้ธาตุไนโตรเจนเยอะหน่อย ถ้าเอาส่วนที่เป็นผลไม้มันก็จะได้ปุ๋ยหวานเยอะงั้นเนี่ยธาตุอาหารที่เอามาทำปุ๋ยมันก็เลยแตกต่างกันนะคะ ถ้าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยทำให้ดินดีขึ้นอย่าลืมเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะคะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ